แม่เจี๊ยบเล่นน้ำผมมานี่เฮ้ย <laughs> โอ้ยม่วนแท้
บ่ให้เล่นเนาะบ่ให้มาใกล้เนาะ
เออว่าให้พ่อเปาเล่นน้ำ เอ้ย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  จอบจอบจอบ เอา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 แล้วเนี่ยไหม
ใจเลย
สวัสดีค่ะ โอ้โหมาเล่นน้ำคลองอยู่หน้าบ้านนะคะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอตามติดชีวิตช้างนะคะ
เอา
โอ้โห สนุกผมเลยครับนี่เฮ้ยเฮ้ยมาเจ็บเล่นน้ำผมบ่ มาเจ็บเล่นน้ำผมบ่นี่เฮ้ย โอ้ยม่วนแท้
บ่ให้เล่นเนาะบ่ให้มาใกล้เนาะ
เออว่าให้พ่อเปาเล่นน้ำ เอ้ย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  เขินมาละเขินมา
เฮ้ย เอา
มาไปเล่นไกลหรอกครับแม่
เมื่อกี้เขินมองเลยเฮ้ยนะ
คลองหน้าบ้านก็มีครับ <laughs> เขินมีเสียงปลอมสิ คุณนะ สิไปหาผีบนคลองสิไปหาผีบนคลองสินั่น <laughs> หรือจะไปรอรับแม่เปิ้ล <laughs> จะไปรอรับป้าเปิ้ลใช่ไหมนั่นเฮ้ <laughs> ช้างน้อยขี้ดื้อ ดูจะยอมกลับบ้านไหมนี่
ไปนี่ไปนี่นี่ แล้วนุ่งต้องไปนี่
สิไปถึงไหนเอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาสิไปถึงไหน สิไปถึงไหนเอา เออ <laughs> มาทางพี่อย่าไปทางพุ่นนั่นโอ้ย ดื้อจริงๆเลยนี่เฮ้ย เอาไปใส่เล่นน้ำคลองไหม นี่แม่เล่นน้ำคลองบ้านเฮาไหมลูกหน้าบ้าน เออเล่นให้สะใจไปเลยอือหือ สนุกครับสนุก
ตกลงเด้อ โอ้ มุนเบิดแล้วครับว่า
โอ้ย โอ้ย
ตกลงตกลง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ย่างไปแล้ว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เดินเล่นหน้าบ้านครับเดินเล่นหน้าบ้านครับ จอบจอบจอบ โอ้ย วิ่งเล่นอ้อมบ้านอยู่นะคะดูค่ะแม่แม่ขาดู <laughs> น่าตีตูดจังเลย กลับมาหาแม่แล้วบัด กลับมาหาแม่แล้ว แม่ครับผมคิดถึงแม่ครับ
แม่กับของเก่าอะล่ะ
อุ้ยขั้นอุ้ยขั้นขั้นครับขั้นแม่แม่ซอยผมแน่ แม่ ผู้ใดก็ได้ครับมาเกาให้ผมแน่ผมคือขั้นแต่ ไปดีกว่า ไปทางไหนเนาะบัดทีนี้เนาะ ไปทางไหนเนาะเอา <laughs> แล่นลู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 ไป <laughs> โอ้ ไปล้างน้ำออกเลยล้างน้ำออกเลย แล้วไปเล่นน้ำคลองมาเมื่อกี้ล้างน้ำออกก่อนเร็ว
อยู่ล่างอยู่บ่เบิ่งเรียนไปแล้ว
เราก็ฉีดให้ไง
พุ่นน่ะไปแล้วพุ่นน่ะไปแล้ว
อาการคึกใช่ไหมนี่ อาการแบบ
เอ้าพอสูเลยอุ้ย มันได้สู
มาเด้อมานี่มานี่มิ่งมิ่ง
ไปแล้ว
มิ่ง <laughs> เอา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 แล้วเดี๋ยวไป <laughs> จอบดีแท้เฮ้อ จอบร้อยดีแท้มิ่งไหม
ไป มาดิมามา มา จอบเนี่ย
จอบอีกแล้ว
ไป ไปพุ่น ไปแล้วไปแล้วระวังระวังระวัง
เน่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 อุ้ยตามไม่เจ็บเป็นหยัง
เจอบวกแล้วเด้อบัดนี้ โอ้
เล่นเล่นยังสิแล้วพ่อเปาลองแบบว่าพาแม่หนีเที่ยวเบิ่ง จะเป็นแบบไหน
โอ้ย กันแม่แล้วสิเรียนกลับมา
<laughs>
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ หาเลขแล้ว
เขียนเลขวะอหย่างนั้น
เขียนเลขเขียนเลข
ขาวๆนั่น โอ้ยมิงจะเขาไปยังอุ้ย
เฮ้ย
หักแล้วหักแล้วอุ้ยถอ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 ย มีความพยายามสูงเสียวเฮ็ดเสียวเฮ็ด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 
โอ้ยถอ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 ย ถอย โอ้ยมาปอดใส่ตาผมอีกแม่นครับ
เว้ย เมื่อยก็สูงอีก
จับมาจับมาจับมาว่ามือเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ่อนอ่อนพ่ออ้วนขอแนะนำเม็ดแหน่ ขอนะครับ
โอ้ย
ดูดูดูสิ <laughs> นอนแล้ว นอนดีกว่า นอนอ่อน
ไอ้ยังครับลูกพี่ กินขี้ก็ไม่กินน้ำบ่
เฮ้ยเนาะ คุณน่ะคุณน่ะ
พอแล้วพอแล้วไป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 
คุณน่ะ คุณน่ะ
ไปก่อน
บ่เข้าไปเด้อบ่เข้าไปเด้อเข้าไปบ่ได้
ไม่เห็น นี่
จอบไปอีกเด้อนี่ระวังเด้อพ่ออ้วน สิออกรั่วไปนั่นเขากำลังใส่โซ่อยู่แป๊บนึง
ยุงมันกัดไปเล่นกับพี่ดิวไป ไปลูกไปยุงมันเยอะ ไปพี่ดิวเนี่ย เฮ้ยน้องเนี่ยเฮ้ย ยุงหลายลูกอยู่พี่
ยุงกัดยุงกัด ยุงเยอะยุงเยอะ บนอกโลกดีเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเลยดู แม่ก็เมานะคะ <laughs> แม่คุณแม่คุณเมาแต่คุณแม่ดูโห ไปแล้วไปแล้วพ่อเปา
ไอ้โลวะ
มา มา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 ไป
ปองเกาปองเกา ลัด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 
ไป
จับมาจับมา
รัดทารัดทารัดทา
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs> พ่ออ้วนว่าพ่ออ้วนก็แต่ตั้งแต่เช้าแล้วพ่ออ้วนว่า
จับมาจับมา
<laughs> ตาเพิ่นก็มึนบ่ขึ้นแล้วนะ
ใครทำรั้วพัง
ตาเพิ่นก็มึนบ่ขึ้นแล้ว
ฮะ
ลมพัดลมพัดลมพัด
ทำรั้วพัง
อ๋อลมพัดพายุมิ่งว่า
พายุพายุ
พายุไงพ่ออ้วน
พวนตุ๊ดตุ๊ดไปแล้ว
<laughs>
ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ